สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ก็กำลังทำการครับพี่น้อง ลง เวทีครับพี่น้อง ลงเวทีตั้งขา เคลียร์พื้นที่ไว้ครับพี่น้อง ทีมรถบัสเฮากะน่าจะได้ขยับครับพี่น้องเพราะว่าเวทีค่อนข้างจะไกลครับ ครับ เกือบติดด้านหลังเลยครับพี่น้องรถบัสเฮา น่าจะได้เคลียร์ใหม่สถานที่จอดหาที่จอดใหม่ครับพี่น้องกะรอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดครับพี่น้องเพราะด้านหลังจะค่อนข้างแคบเลยครับ ได้จะเต้นได้จะ เนี่ยทั้งเต้นทั้ง หลายอย่างอะพี่น้องรถปั่นเครื่องปั่นนำเต้นนำอิหยังนำ พื้นที่ของศิลปินนักแสดงเพิ่นครับพี่น้อง เราก็น่าจะได้ขยับออกใหม่ทั้งเบิดครับพี่น้อง ขยับจอดใหม่ แต่ว่าถ้าเราไปจอดติดพุ่นได้ก็ดีอะพี่น้อง ด้านข้างครับ รถเครื่องปั่นมาฮอดแล้วครับ ถ้าเราจอดนี่มันก็จะชิดเกินไปครับพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้เลยนะพี่ คือบางที่เขาอาจจะลงไปจอดตรงนั้นได้ก็ได้ครับพี่น้อง ต่อได้ตรงนั้นได้สองคันเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวต้องรอชมครับพี่น้องว่า เพิ่นสิอันนี้จั่งใดครับ เอาลูกพี่ ทำงานได้แล้วเหรอ <laughs> กวนครับเลย หากวนลูกพี่นะครับ ว่าเมื่อคืนอยู่ดึกเนี่ย นี่ดึกอยู่เด้ นั่งเล่นดึกอยู่เด้ฮะ เฮ้ย <laughs> สองอ่ะยังอีก ต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> ไอเดีย ไอเดียจนย่างมาเบิ่งเลยไอเดียจับมือไว้ว่า มื้ออื่นเช้าเฮ็ดงานบ่ได้ไอเดียว่า
โอ้หัวหลายสงจีเป็นไข่หลายเลยครับ
ล่าอีกแล้วมาฮอดหม่องก็ล่าอีกแล้วครับ พ่อรถเฮาเยอะไปบ่พ่อ มันจ่อเกินไปบ่
ขยับอีก จะขึ้นถนน
มันเกือบ
ขยับไปได้อยู่แต่ว่าจะขึ้นถนน
เกือบชิดเลยเด้พ่อ
เออ
นอกจากจะเอาปลาโก้มาซ้อนกับ ปลาลัดสองคัน ก็น่าจะได้ขยับอีกครับพี่น้องรถเข้า ทั้งเบิดครับพี่น้อง บอลก็อาจจะเย็บขึ้นข้างบนอีกครับพี่น้องให้มันกว้างไปกว่านี้ครับพี่น้อง ถ้าบ่เย็บขึ้นมาอีกบอลก็น่าจะขยับเข้าไปให้ชิดเต็นท์ครับพี่น้อง ทางเต็นท์เลยครับพี่น้อง น่าจะขยับไหมเบิร์ดขยับ อ้อมขึ้นไปเทิงอยู่บ่เอาขึ้นไปเทิงอีกอยู่บ่
เรื่องไหน
เทิง จงไว้แต่หม่องปูนให้รถเขาแล่น
ผู้ใดบ้าง
ฮะ
ให้ขึ้นมาเพีย
แม่นครับ
บ๊ายบาย
พอหยุด
อย่าเพียนเลยติ
แม่นพี่ ว่าไงจะขยับขึ้นมาหันพอดีมันจะเอียงหน่อยนึง ให้เอาไว้แต่ปูนให้รถเขาเจ้าแล่น
ข้าง สองหนึ่งเดือนเนาะ
นะครับ อาจจะขยับขึ้นมาพี่เลยครับพี่น้อง บอลก็น่าจะเดินหน้ามาให้เกือบชิดเต็นท์ เพื่อ ให้ขั้นอื่นเขาเจ้าอันนี้ได้ ลูกก้อนเด้อขยับรถก่อน เราศิลปินกำลัง อาจารย์นักดนตรีกำลังพักผ่อนครับพี่น้อง ลูกก้อนนะขยับรถก่อนแป๊บนึงขยับขึ้นมาเทิงอีกข้างหลังมันแคบ เขาขยับขึ้นไปเทิงอีกจังหน่อย เราจะขยับขึ้นไปด้านบนจักหน่อยครับพี่น้อง ขยับขึ้นไปให้มันชิดครับบ่เฮากะขยับไปให้เป็นชิดเต็นท์เลยครับพี่น้อง จะได้ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่อง แป๊บนึงครับพี่น้อง เพื่อจะล่มจะได้นะครับพี่น้องของเฮา เพื่อจะเดินหน้าขยับไปฟังพุ่นครับพี่น้อง เราขยับไปให้เราสามารถ ขยับออกได้จังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ จะเอาเขามาชิด พ่อครับ ไอ้ถามนะครับ ไอ้ปลั๊กไฟนั่นเราสามารถใช้ได้บ่ครับ
ปลั๊กไฟ
แม่นครับ
ตัวนี้มันได้เสียค่าไฟ
ได้เสียบ่ครับ อ๋อ บ่แม่นของวัดแม่นบ่ครับ
บ่ครับ เขามาประมูลเองตามสมัคร
อ๋อ ครับ ก็ว่าจะสอบถามครับพี่น้อง เพราะว่าบางทีเราต้องเสียไฟมา บ่ซั้นเพิ่นบ่มีที่นอนครับ อาจารย์นักดนตรี ถ้าได้เสียเราก็บางทีก็ต้องยอมเสียครับพี่น้อง ก็รอชมครับว่าสิเพิ่นสิอันจั่งใดครับพี่น้อง ต้องรอ เพราะว่ามีเพิ่นว่ามีคนมาประมูลครับพี่น้อง แต่บางทีก็ต้องยอมเสียให้เพิ่นครับ เพื่อได้นอนพักผ่อน เจ้าของก็ได้พักผ่อนนำ ก็นี่เป็นบรรยากาศสดๆ ครับพี่น้อง เป็นประมาณตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 ครับ ประมาณบ่าย 2 30 นาทีครับ เพื่อบอลจะได้อัปโหลดคลิปลงครับพี่น้อง ก็น่าจะเกือบบ่าย 3 ครับพี่น้อง ก็ต้องรอชมว่าระยับเวทีจะเข้าใส่ครับพ่อ ครับ ก็น่าจะขยับมาพี้เลย เพราะว่ารถค่อนข้างจะเอียง เอียงหลายครับ ขยับเอากันให้มันได้สี่คันครับพี่น้อง ไอ้หนุ่ยเราจะนอนบ่ได้เด้อนะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ